สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงประเทศนะคะ ดวงประเทศ ดวงเมืองเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นการทำนายในเรื่องของโควิดที่ระบาดรอบนี้นะคะ ว่าจะส่งผลกระทบอะไรรุนแรงบ้างไหมนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ค้าขาย คนที่ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจ แล้วก็คนที่ทำงานกินเงินเดือนนะคะ จะได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ เพราะว่าอันนี้แม่หมอก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าโควิดกลับมารอบนี้จะส่งผลอะไรกับทุกๆคนเลยนะคะที่อยู่ในประเทศนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าโควิดกลับมารอบนี้บอกเลยว่าหนัก นะคะ กลับมารอบนี้หนักมากค่ะ แล้วก็จะหนักกว่ารอบแรกนะคะ จะหนักกว่ารอบ2รอบที่3เป็นรอบที่เรียกว่าแต่ละคนนี่ต้องดูแลตัวเองดีๆเลยแหละนะคะ เพราะว่าได้ไพ่10ดาบขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆด้วยอย่าประมาทนะคะ เดือนนี้บอกเลยว่าเหนื่อยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะถามว่าโดยภาพรวมนะคะ เศรษฐกิจการค้าขายในประเทศไทยในเดือนเมษาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เศรษฐกิจโดยภาพรวมการค้าขายในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะคะค่ะ มันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่บอกไพ่อีกใบหนึ่งที่บอกเลยนะคะว่าการทำมาหากินค่อนข้างจะเหนื่อยยากมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะ ก็คือจะหายากขึ้นด้วยนะคะ รวมทั้ง <coughs> ในถ้าเดวิลนี่ขึ้นมานี่ก็คือนะคะก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีๆ ระวังในเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่องของโจรขโมยนะคะ ในเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆจะมีมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะด้วยภาวะของเศรษฐกิจด้วยนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินนะคะ ก็คือระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายค่ะ วางแผนการเงินเราให้ดีๆนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนค่ะ อันนี้ถ้าในเรื่องของสุขภาพตัวเองนะคะ ก็คือที่ก็บอกในเรื่องของโรคติดต่อก็คือยังขึ้นมาในเรื่องของโควิดอยู่นะคะ โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะ การเข้าไปในที่ชุมชน การเข้าไปในที่ที่คนเยอะๆ การเข้าไปในที่ที่อากาศไม่ค่อยได้ถ่ายเทนะคะ อันนี้ก็คือต้องระวังด้วยค่ะ เศรษฐกิจไปแล้วนะคะ การค้าขายนะคะ โดยภาพรวมการค้าขายสำหรับคนทั่วไปในเดือนเมษายน ไพ่การค้าขายก็ได้ไพ่ใบนี้อีกนะคะ ได้ไพ่ดาบขึ้นมาอีกค่ะ บางร้านนะคะ บางร้านแล้วก็บางธุรกิจก็อาจจะแบบ มันจะไม่ค่อยไหวเอาอะในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการปิดตัวนะคะ จะมีการปิดตัวค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเขาเรียกว่าไงอาจจะมีการเลิกจ้างเลิกอะไรเข้ามานะคะ ในเรื่องของพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้นะคะ หรือบางธุรกิจนะคะ ที่อาจจะต้องมีการปรับลดในเรื่องของจำนวนคน หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต้องเลิกต้องหยุดนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ คราวนี้ ถ้าเป็นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโควิดในเดือนเมษาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ การแพร่กระจายเชื้อนะคะได้ไพ่อัศวิน ดาบนะคะ ก็คือไปเร็วเลยแหละนะคะกระจายเร็วมากนะคะอย่างที่บอกว่าโควิดในเดือนเมษาจะเป็นอะไรที่กระจายเร็วมากไปทั่วทุกหย่อมหญ้านะคะไม่ใช่เฉพาะในเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลนะมันจะไปทั่วเลยค่ะ นะคะมันจะไปทั่วจะกระจายไปทั่วประเทศเลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันดีๆนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าสำหรับคนที่นะคะสำหรับคนที่ทำงานกินเงินเดือนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่ทำงานกินเงินเดือนก็เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยและค่อนข้างเครียดค่อนข้างจะวิตกกังวลเลยทีเดียวนะคะอันนี้สำหรับคนที่ทำงานกินเงินเดือนในช่วงเดือนเมษาบางคนก็ทำงานแบบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆไปอุ้ยจะโดนไม่โดนเนาะนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าบางกิจการบางหน่วยงานหรือสถานประกอบธุรกิจบางที่อาจจะมีการปิดตัวหรือมีการเขาเรียกว่าหยุดชะงักนะคะหยุดชะงักหรือเขาเรียกว่าปิดก่อนนะคะปิดเพื่อรอจังหวะนะคะปิดเพื่อรอจังหวะรอเวลานะคะไพ่ใบนี้ก็เรียกว่าจะปิดเพื่อรอจังหวะรอเวลาแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเปิดใหม่นะคะแต่ถามว่าจะมีการปิดเมืองปิดประเทศเหมือนอย่างที่ผ่านมาช่วงระลอกแรกไหมคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะจะไม่มีการปิดอะไรถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเชื้อมันไปเร็วมากเชื้อมันจะไปเร็วกว่าในช่วงของรอบแรกมากนะคะเพราะฉะนั้นไพ่สรุปในช่วงของเดือนเมษายนนะคะสถานการณ์โดยทั่วไปจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปจะเป็นเช่นไรบ้าง โอเคนะคะสถานการณ์โดยทั่วไป ในเรื่องของร้านนะคะร้านอาหารก็จะเป็นลักษณะของร้านอาหารแบบว่ายังไงอะ ซื้อกลับมากินที่บ้านนะคะซื้อกลับมากินที่บ้านก็ยังไปได้อยู่เลยเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนนะคะในรูปแบบของการบริการนะคะที่เราจะต้องมีการปรับตัวค่ะอันนี้ก็คือได้ไพ่แฮงแมนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนนี้ก็นะคะ วางแผนดีๆนะคะคนที่จะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้วางแผนดีๆค่ะ อันนี้ได้ไพ่ควีนดาบนะคะ ควีนดาบนี่ก็คือในเรื่องของการอดทนการต่อสู้นะคะการไม่ยอมแพ้นะคะแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอย่างที่บอกว่าเหนื่อยอยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนนี้ซึ่งมันน่าจะส่งผลกระทบนะคะไปในวงกว้างแต่ถามว่ามันมีบ้างไหมในเรื่องของบางธุรกิจที่สวนกระแสมีนะคะมีค่ะคือบางธุรกิจที่สวนกระแสก็มีนะคะอย่างเมื่อเช้าดูเคสหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับตู้แช่นะคะตู้แช่ก็คือธุรกิจเขาสวนกระแสนะคะเพราะว่าช่วงนี้ใครๆก็คือออกมาค้าขายกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตู้แช่เขาจะขายดีมากนะคะเมื่อเช้าเป็น ลูกค้าจากอุดรที่ได้ดูดวงกันไปนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าจริงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของตู้แช่ที่ร้านเขาเนี่ยผลิตกันแทบไม่ทันเลยขายดีมากนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ถ้าใครที่จะลงทุนลงอะไรก็คือดูดีๆนะคะถ้าสำหรับคนที่เริ่มนะคะเริ่มลงทุนเปิดร้านค้านะคะร้านค้าร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ในช่วงเดือนนี้ นะคะก็ไพ่ได้ไพ่ดาบขึ้นมาอีกนะคะอาจจะต้องวางกลยุทธ์ดีๆอุปสรรคปัญหามันมีนะคะอุปสรรคปัญหามันมีแต่ถ้าด้วยใจที่สู้นะคะด้วยความมุ่งมั่นนะคะค่ะค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะค่อยๆสู้ไปนะคะชัยชนะมันก็รออยู่ความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะแต่อย่างที่บอกว่าจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดอย่างที่บอกนะคะว่าในเดือนนี้ค่อนข้างจะหนักทีเดียวค่ะการแพร่กระจายค่อนข้างจะหนักค่ะเอาไม่อยู่ ค่ะแต่ถ้าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปิดประเทศเลยไหมไม่มีนะคะไม่มีค่ะ เพียงแต่ทุกคนก็อาจจะต้องดูแลตัวเองหรืออาจจะมีการเขาเรียกว่าจำกัดพื้นที่นะคะตรงไหนที่มีระบาดก็อาจจะจำกัดพื้นที่นะตรงนั้นนะคะส่วนพวกเราทั้งหลายนะคะรวมถึงทั้งแม่หมอเองก็คงต้องดูแลในเรื่องสุขภาพตัวเองด้วยเช่นกันนะคะโอเคก็จบคำทำนายสำหรับภาพรวมในเดือนเมษาแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครอยากให้ทำคลิปอะไรออกมาก็บอกได้นะคะบอกได้แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะจัดให้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ